สวัสดีครับผม พบกับครัวยามเย็นแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับ เดี๋ยวรอติดตามเลยแล้วกันครับผม นี่ครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนูจอผักกาดครับผม ขั้นแรก เดี๋ยวเราจะนำกระทะมาผัดหมูไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเรารอกระทะร้อนแป๊บหนึ่งครับผม กระทะร้อนแล้วครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับผม ช่วงนี้รอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราจะนำหมูลงไปผัดแล้วกัน น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับผม นำหมูลงไปครับ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ทำให้มันสุก ในระหว่างที่รอหมูสุกนะครับผม เรามาตำกระเทียมไว้รอแล้วกันนะครับผม จะตำให้เลยให้ละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเอาพักไว้ก่อนครับผม แล้วเราจะเอาหม้อที่เราเตรียมใส่น้ำทิ้งไว้ ใส่คนอไป2ก้อนครับผม รอจนน้ำเดือดอีกทีครับ
ละเอียดแล้ว
ตอนนี้ต้มน้ำไปประมาณ10 นาทีแล้วครับผม น้ำเริ่มเดือดครับผม เดี๋ยวจะเอาเครื่องปรุงใส่แล้วครับผม เครื่องปรุงมีใส่เกลือครับผม ปลาร้า แล้วก็กะปิ มะขามเปียกครับผม แล้วก็หอมแดงเราจะต้มแบบนี้ให้มันเดือดอีก1รอบ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม ผ่านไปประมาณ5 นาทีครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะนำหมูลงใส่อีกทีครับผม เอาใส่เลย นี่นะครับผมเราจะต้มให้มันจนเปื่อยครับจะต้มประมาณอีกสัก10 นาที เดี๋ยวเรามาดู กันอีกทีครับผม ตอนนี้ผ่านไปประมาณ10 นาทีครับผมหมูเริ่มเปื่อยเริ่มสุกครับผมเดี๋ยวเราจะนำก้านของผักกาด ใส่นะครับผม เราจะนำก้านใส่ก่อนครับผม แต่ส่วนใบเราจะใส่ทีหลังครับผม คนสักนิดนึง นี่เราจะรออีกประมาณ5 นาทีครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ5 นาทีครับผมผักเริ่มสุกครับ เดี๋ยวเราจะเอา ใบใส่แล้วครับผม คนสักนิดนึง หอมมากครับผมคุณผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวยามเย็นให้ด้วยกันครับผม ตอนนี้นะครับผมผ่านไปประมาณ5 นาทีครับผมเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มอีกนิดนึงครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม แล้วก็ น้ำตาลครับผม คนอีกหนึ่งทีครับผม กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะปลดครับผมเดี๋ยวเราจะยกขึ้นแล้วครับผม แล้วเราก็จะตั้งกระทะอีกทีนะครับผม เราจะเจียวหอมครับผม
เอ้ยบอกกลับมาแล้ว
เจียวหอมให้หอมครับผม ให้เป็นสีเหลืองทอง ตอนนี้หอมเจียวเราสุกครับผม ตัก ทิ้งไว้สักแป๊บครับผม เพื่อความกรอบ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะอีกทีนะครับผม เราจะนำพริก มาทอดอีกทีหนึ่งครับผม ใส่เลย พริกแห้งครับผมใส่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วย พริกแห้งทอด เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีครับผม พริกสุกครับผมโอ้โหกลิ่นโชยมากครับผม เดี๋ยวเราจะโรยด้วย เอาตั้งอีกทีครับผม เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับผม กระเทียมเจียวที่เจียวไว้ แล้วก็พริก นะครับผม สวยมากครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนเดือดและก็ตอนสุก พร้อมเสิร์ฟครับผม
อีกหน่อยนะสัก2 เม็ดเนอะใช่ไหม
สุกแล้วครับผม ตอนนี้จอผักกาดใส่เนื้อหมูสามชั้นครับผม เดี๋ยวเราจะตัก ขึ้นชามครับผม วางโต๊ะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม จอผักกาดใส่เนื้อหมู สูตรครัวยามเย็นคนแขนลายครับผม